ปังมากครับผมคือปังตลอดเลยทุกคน เรื่องชุดไทยเนี่ยครับผมถ้า อยากจะมาใส่ชุดไทยนะก็ต้องเป็นวัดอรุณนะครับ สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดอรุณนะครับผมไม่ได้มาหลายเดือนแล้วทุกคนคลิปนี้ก็เลยอยากจะพาทุกคนมา อัปเดตภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับผมซึ่งปีนี้ก็ปี 2026 นะครับ มาอัปเดต วัดอรุณนะครับผมนักท่องเที่ยว ก็ยังเยอะเหมือนเดิมครับผม ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ 4 โมงนะครับ 4 โมงเย็นทุกคน เข้ามาแล้วทุกคนไม่ได้มาหลายเดือนแล้วทุกคน วัดอรุณก็ยังสวยงามเหมือนเดิมทุกคน นะครับ มาดูตรงบริเวณจุดที่เขา ใส่ชุดไทยแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับผมจุดนี้ นักท่องเที่ยวเยอะครับ โอ้โหจุดนี้เยอะเยอะเลยทุกคนเพราะว่า มันไม่แดด นี่ครับนักท่องเที่ยวทั้งนั้นทุกคนมา ใส่ชุดไทยนะครับผม นี่ครับผมอยู่ข้างบนนั่นก็เยอะครับ ฝรั่งก็มีนะที่มาใส่ชุดไทยอะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาทุกคนขึ้นไปชมภาพบรรยากาศข้างบนอีกนะครับผมเพราะว่า นานๆทีได้มา นานๆทีได้มานะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นไป ชมภาพบรรยากาศอยู่ข้างบนครับ โอ้โหชันมากทุกคน ห้ามนั่งข้างบนห้ามนั่ง นี่ครับผมแน่นๆเลยครับผมภาพบรรยากาศอยู่ข้างบน ทีนี้ก็จะมีป้ายบอกห้ามนั่งครับผม ว้าว ขึ้นมานี่ก็ เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่าค่อนข้างที่จะชันนะครับผม แต่คนข้างบนนี่เยอะครับ ครับมุมนี้เราก็จะมองเห็น แม่น้ำเจ้าพระยา นี่ครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยทุกคนมาใส่ชุดไทย ข้างล่างครับ ส่วนมากนักท่องเที่ยวเขา คนที่ ใส่ชุดไทยก็ไม่ค่อยได้ขึ้นมาหรอกครับผมเพราะมันค่อนข้างที่จะขึ้นมายากนะ ปังมากครับผมคือปังตลอดเลยทุกคน เรื่องชุดไทยเนี่ยครับผมถ้า อยากจะมาใส่ชุดไทยนะก็ต้องเป็นวัดอรุณนะครับผมถ้าอยู่กรุงเทพนะแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็ อยุธยา นะครับผม มาดูฝั่งนี้ อ๋อฝั่งนี้ก็เยอะครับ เยอะเหมือนกันครับผม ส่วนมากจะเป็นสาวจีนหนุ่มจีนนะครับผม จะเยอะที่สุดนะครับ นิยมมาใส่ชุดไทยกันที่นี่นะครับผม คือชุดไทยมันก็จะมีหลายร้านมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอยู่ตรงบริเวณทางเข้านะฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมแล้วก็ข้างหลังนู่นถนนอะไรไม่รู้ทุกคนแต่ว่าอยู่ข้างหลังนะเยอะมากๆเลยนะครับผม
Tapi paling bagus foto di atas. Oh, di bawah baru kelihatan.
ฝั่งนี้ก็เยอะครับผมเยอะทุกฝั่งเลยนะก็วันนี้ก็ เพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อะทุกคนขึ้นมาข้างบนมันก็จะมีลมพัดมาเรื่อยๆนะครับผม นี่คือนักท่องเที่ยวมาเป็นทัวร์เลยทุกคน นี่ครับผมนักท่องเที่ยว ต่างชาตินะครับผมมานี่เยอะเหมือนกันครับ
摄影师那真的是会很屌，他会修图不是吗？应该会。
แน่นเลยครับผม ทุกคนไปลงไปข้างล่าง ผมเดินแบบรอบหมดละนะครับผม ข้างบนก็คนค่อนข้างที่จะเยอะนะ นะครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยทั้งคนไทยเองก็มาใส่ชุดไทยกันเยอะเหมือนกันครับ มาทุกคนเรามาดู พระปรางค์วัดอรุณกันครับ ไม่ได้มานานแล้วทุกคนยังสวยงามเหมือนเดิมครับผม ก็ยังมี ความขลังมีเสน่ห์เหมือนเดิมครับ ว้าว ตอนผมมาครั้งแรกนะผมว้าวมากเลยทุกคนนะเพราะว่าเขาให้ขึ้นไปข้างบนด้วยมันเป็นอะไรที่แบบ ได้เห็นแบบความยิ่งใหญ่ของวัดอรุณพระปรางค์วัดอรุณนะทุกคน นะก็คือแลนด์มาร์คระดับโลกเลยทุกคน นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกรุงเทพนะก็ต้องมาที่นี่นะครับผม บางท่านก็มาใส่ชุดไทย สวยมาก ถ้า เราดูรายละเอียดดีๆอย่างทุกคนเราจะเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะครับผม แต่บางทีก็ไม่ได้สังเกต <laughs> นี่ครับก็จะมียักษ์แบบนี้นะครับผม แล้วก็มีอะไร หอยเหรอเปลือกหอยนี่ป่ะทุกคน ใช่ไหม ข้างบน ดูเหมือนว่าจะเป็นม้า เหมือนม้าเลยทุกคน ส่วน ข้างบนขึ้นไปได้นะแต่ว่าสำหรับนักท่องเที่ยวเองก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้นะครับปิดไว้ ครับ สวยมาก โอเคทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ